เรียกว่าเป็นข่าวดีได้หรือไม่นะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเตรียมเฮกันได้เลย เพราะว่าทางรัฐมนตรีคลังนะคะ บอกว่าเงินหมื่นเฟสสองนี้จะขยับมาแจกกันเร็วขึ้น จากเดิมที่บอกว่าจะแจกก่อนตรุษจีน ยี่สิบเก้า มกราคมใช่ไหมคะ ไปไปมามาเดี๋ยวโอนให้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ คือเบื้องต้น ยี่สิบเจ็ด มกราคมแจกเงินหมื่นในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งจะมีการโอนเข้าบัญชีทันทีนะคะ กรณีที่ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังบอกว่าจะแจกเงินหมื่นไม่เกินวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั้น อันนั้นเนี่ยเป็นการกำหนดกรอบไว้เบื้องต้นค่ะ แต่ถ้าสามารถดำเนินการเสร็จก่อนก็จะทำทันทีแล้วเฟสสามล่ะ เฟสสาม เราเราท่านท่านหรือบุคคลทั่วไปก่อนหน้าที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ รัฐมนตรีคลังก็คาดว่าระบบเนี่ยจะเสร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม แต่ยังไม่ได้รับเงินเดือนมีนาคม เพราะว่าต้องทดสอบระบบไปก่อนนะคะ
ค่ะ